สวัสดีค่ะ มากินอันนี้ค่ะ อันนี้ลูกสาวเล่นไปก่อนละ นี่กุ้งฝรั่งที่ไปเก็บมา EP ที่แล้วค่ะ แล้วที่นี่ มันส้ม รสชาติมันคือบักม่วงเลย ก็เลยเฮ็ดกินแทนบักม่วงไปเลยค่ะ แซ่บค่ะ คือบักม่วงอ่อนบ้านเฮานี่แหละ เฮาปอกเปลือกมันออกเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่ปอกมันสิแบบ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ สิเป็นใย เวลาหยำมันก็ยาก มาพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ก็อะแดปเอาเด้อ บักพริกบ่มี เอาบักพริกเผา ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส แซ่บ คือบักม่วงอ่อนบ้านเฮาอยู่แล้วค่ะ รสชาติคือบักม่วงอ่อน บักขาม ถามว่าส้มพอบ่ บ่ซอดหรอกค่ะ แต่เค็ดแข้ว เค็ดแข้วย้อนอยู่ค่ะ กินไปเบิดจานหนึ่งแล้วบางทีนี่ อัดวิดีโอ แต่หากว่าวิดีโออัดบ่ได้ ลูกสาวมานั่งกินนำว่าหั่น เลยเอา แซ่บแล้วค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาใยมันออก ขนาดปอกไปแล้วในรอบนึง คันบ่เอาใยมันออก เวลามันเฮาหยำมันก็เผ็ด แซ่บ เฮามาอยู่ต่างแดนสิ เฮาก็ต้องหา เหมือนแบบ เฮาอยากเนาะ หาอหย่างที่มันคล้ายๆ คลึงกันกิน บักม่วงอ่อนบ่มี แต่บักม่วงสุกมีอยู่ แต่เป็นหน่วยน้อยๆ
还好那个风景的东西呢，那个
เป็นบั้งซื่อเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นบั้ง คือจั่งอัน บั้งไม้ไผ่บ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บ กินแทนกันได้ คันผู้ใดบ่มีบักม่วงเนาะ อยู่ต่างประเทศบ่มีบักม่วงกิน แทนกันได้ค่ะพี่น้อง กินสดๆ เอาออก เอ้า มันเกิดในอัน ฝั่งที่แบบ ประเทศที่มันมีหนาวเด้ค่ะ หลังจากหน้าหนาวมาเสีย หน้าหนาว เบิดหน้าหนาวไปหน้อยหนึ่ง ยอดโป่งค่ะ ริมน้ำ ขอบภูไปจั่งซั้นนะ อร่อยแซ่บ
我还在。
นี่ค่ะ เอาออกเนาะ เอาออกบ่เบิด ย้ายมัน แต่ท่านอ่อนนี่กินได้เลยบ่เป็นหยัง ค่ะ นี่ค่ะ มาแซ่บกันค่ะ ทดแทนม่วงหน่อย แก้ขัด ได้หลายเติบอยู่
我在这话，那是那个中间那个跑到这儿，我这个
เก็บออกบ่เบิดค่ะ เลยต้องเอาออก
那就从左出去。
นี่หักปอกถ้าเกิดว่าใยมันเป็นจังซี่มันก็กินมันก็แซ่บคือเฮากินผักนั่นล่ะค่ะ มันมีใยมันก็ติดคงติดคอเฮาก็เอาออกหักออกกินแต่หม่องอ่อนๆมันนี่คนหน่อย
我还
แซ่บ ปลายอดอ่อนมันแซ่บ
那个
หวาน ปอกออกนี่สิค่ะ แต่บางคนเขาก็กิน เพราะมันอ่อนกินเลยแต่ว่าอันนี้บ่อยากกินใยมันขี้คร้านยำ เห็นบ่ คันบ่ปอกออกมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกันพี่น้อง มาลอยคนน้ำลายไหลเนาะ กรอบ แต่ว่ายอดอ่อนมันสิคิ้วกว่าหม่องกกมันเด้อค่ะ ออกแนวคิ้วๆไหมคะอันอ่อนมันน่ะ กกมันบ่คิ้ว มันแซ่บกว่า มันอ่อนออกไปแล้วคิ้วๆหน่อยนึง กินเบิดแล้วค่ะ พอได้หาอยากคนค่ะจังคนมาเล่น โอ้ยค่ะ เอาออกดีๆจังซี่เลยค่ะคันอยากกินนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยว
妈妈，我要。
เบิ่ง ลูกสาวมาเฮ็ดน่ะไม่เฮีย อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาค่ะแซ่บน้ำกันลาดแล้ว อันนี้นี่มัน อันนั้นมันหลักกากมันแล้ว แซ่บค่ะ ผู้ใดบ่มีบักม่วงเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่างแดน กินแทนกันได้ นี่ ยอดผักบุ้งฝรั่ง รสชาติคือบักม่วงมะขามอ่อนบ้านเฮา แต่ว่าอันปลายมันนี่สิทรงคิ้วๆแน่เอาไว้เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ อันกินแบบ ลงมาทางกกหน่อยนึงเด้อมันบ่ขิวแซ่บส้มอำลำ จิ้มใส่น้ำจิ้มว้ายแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ ในไอ้คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาเฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะอ่ะมาบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่
ไม่
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> เออ